ค่ะดิฉันรุ่น 35 เรียนจบ 35 นะคะครู
กิโลเมตรเรียนเชิญได้เลยนะครับในการเดินผ่านจุดเช็คอิน
เดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงพิธีการกันเลยนะคะ ตอนนี้ท่านประธานพร้อมแล้วค่ะ
ในช่วงเวลานี้นะครับเราสองคนขอนำทุกท่านเข้าสู่การเปิดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล CHS Sentinel Run PD Run
น้องได้เลยนะคะ ก็จะเป็นครบรอบเฉลิมขวัญสตรี 100 ปีแห่งคุณภาพและคุณธรรมค่ะ ท่านสมศักดิ์ พุ่มสลุดนะคะ ประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีค่ะ ท่านวีรศักดิ์แต้สมบัตินะคะ อุปนายกสมาคมศิษย์เก่าค่ะ และรองผู้อำนวยการโรงเรียนทั้ง 3 ท่านนะคะ รวมถึงผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี และคณะกรรมการดำเนินงานค่ะ
ท่านภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ได้รับฟังคำกล่าวรายงานเก่าเฉลิมขวัญสตรี พร้อมท่านสมพงษ์อรุณโรจน์ปัญญา นายกสมาคมผู้ปกครองครู โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีครับ
ค่ะ และในลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญท่านดร.อุไรปัญญาสิทธิ์ค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงานในวันนี้ค่ะ เรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านจังหวัดพิษณุโลก นายกสมาคมศิษย์เก่าเฉลิมขวัญสตรี นายกการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี ประธานเครือข่ายดำเนินการจัดกิจกรรมการแข่งขันวิ่ง CHS Sentinel Run พี่ได้รันน้องได้เลินขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นอย่างสูงมากในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อปรับปรุงศูนย์วัฒนธรรม เฉลิมพระเกียรติ6รอบพระชนมพรรษา 2. เพื่อก่อตั้งกองทุน 100 ปีขวัญเฉลิม ให้แก่นักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ และ 3. เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ 100 ปีการก่อตั้งโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี และเพื่อเผยแพร่ชื่อเสียงของโรงเรียน ผู้ปกครอง นักเรียนศิษย์เก่าและชุมชน กิจกรรมในการแข่งขันครั้งนี้ มีกำหนดการระยะวิ่ง 4 รุ่นค่ะ ได้แก่รุ่น Enjoy Run และ VIP วิ่งได้ทุกระยะ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนทั้งสิ้น 2,700 ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก กรุณากล่าวให้โอวาทและประกอบพิธีเปิดกิจกรรมการแข่งขันวิ่ง
ท่านนายกสมาคมนิสิตสมาคมศิษย์เก่าเฉลิมขวัญสตรี นายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี ประธานเครือข่ายผู้ปกครอง โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี ผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี คณะกรรมการดำเนินงาน และก็นักกีฬาทุกๆท่านนะครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในการจัดกิจกรรมการแข่งขันวิ่ง CHS Sentinel Run พี่ได้รันน้องได้เริงในครั้งนี้ จากวัตถุประสงค์ของการจัดงานการเพิ่มโอกาส ทางการศึกษาแข็งแรงสมบูรณ์ มีความสุขความเจริญและขอให้การจัดกิจกรรมในครั้งนี้บรรลุวัตถุประสงค์ของการจัดงานที่ตั้งไว้ทุกประการ วันนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้วผมขอเปิดกิจกรรมการแข่งขันวิ่ง CHS Sentinel Run พี่ได้รันน้องได้เริงณบัดนี้ครับ
ขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ท่านภูสิทธิ์สมจิตนะครับ